ว้า เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีกล่องทางซ้าย มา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 
กล่องอะไร
ตอนนี้คือเอากล่องกล่องกล่องชื่อน้องออฟอยู่ทางซ้าย หน้าจอ แล้วก็เขียนว่า หกร้อย เมตร วันนี้เรามาอยู่กับเกม Seven Days to Die แล้วก็เออ จริงๆก็ตั้งใจจะเล่นตั้งนานแล้วจนกระทั่งมันอัปเดตแล้วคนก็มาฮือฮาเล่นกันนะนะก็เลย อ่ะ เล่นเล่นหน่อยก็แล้วกันเสียงอะไร ร้อน ร้อน
เสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เสียงหายใจตัวเอง เก็บ เจอ spear ออฟเจอ iron spear
Iron Spear
เจ๋ง ไป กล่องเนี้ยอ๋อ อันนี้เพิ่งหามาได้เศษเหล็กเมื่อกี้ ของที่กองอยู่ อ่ะ หายไปละ เมื่อกี้คือ โยนพวกเศษนู่นนี่นั่นทิ้งไปแล้วก็เดี๋ยวทำตาม quest ก็ได้ไปที่ trader อ๋อ ไปเจอกันที่ trader อืม พี่ได้ลูกซองแล้วน้องออฟบอกเลย ลูกซองลูกซอง
เหรอ
ลูกซองประดิษฐ์ที่น้องออฟทำอ่ะ แถมกระสุนให้ด้วย ยี่สิบ นัดแจ่ม เอ๊ะ อันนี้มัน mod อะไรเนี่ย ไหนดูซิ ใช้กับหอกของเราได้ไหม modify ได้ด้วย งั้นจัดไปเลย เพิ่ม damage ด้วย โอ้ย ทำไมมัน วันนี้โชคดี ได้ของดี จะตายก่อนหรือเปล่าเนี่ย
เราเจอซอมบี้อยู่แถวๆบ้านครับด้วย
อ้าวเหรอ พี่แอร์เจอแต่ไก่ อ่ะ ค้น
อืม
กาว นี่กาวเก็บเอาไว้ครับ อันนี้ได้ ครับ ปืนกล ปืนกลประดิษฐ์ อ่า มีอะไรไหม ไม่มี เจอกัน trader ใช่ป่ะ trader อยู่ทางซ้าย แต่เดี๋ยวไปหาน้องออฟก่อน ใกล้ถึงน้องออฟแล้ว อีกสองร้อยเมตร เขาทำอะไรอยู่อะ
เก็บของอยู่
อุ้ย ผ่านร้านอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด มันช่างน่าค้นหา แต่คนเดียวคงไม่น่าค้นสักเท่าไหร่ เราต้องแบบ
คนสิ
คนเดียวหัวหายไง สองคนเพื่อนตายดังนั้นเรารอด ไป
<laughs> เพื่อนก็จะเป็นพี่แอร์นั่นแหละ แล้วเหมือนเดิม
<laughs> นี่ ตัวอะไรอะวิ่งอยู่อะ <laughs> วิ่งไล่ไก่
<laughs>
ไอ้หัวเหลือง โย่
อืม
หน้าตาพี่เป็นไงพี่อยากเห็น โอ้ ช่างบ้านๆเลย
ไหนดูหน่อย
ฉันนี่มันบ้านๆ เอ้ย รอบนี้ออฟได้ชุดเกราะเหรอ แอฟโรทอง
อืม
นั่นออฟนี่ อยู่ตรงนี้ ไป เราไปดูกันดีกว่า ร้านนี้ ใกล้ๆนี่เอง นี่เป็นไง ร้านนี้น่าค้นเปล่า
ร้านไหน
อ้าว พี่เอาค้นแล้วนะ ลืม นี่นี่นี่ ร้านคาเฟ่ คาเฟ่ อ้าว เสียงใครเดินอ่ะ พยาบาล
ใครเดินอะไร
พยาบาล
ค่าย
พยาบาลร้องเพราะเห็นน้องออฟนั่นแหละ ไม่ได้เห็นพี่แอร์ พี่แอร์เก็บของต่อ
ไม่รู้รับคราฟธนูก่อน
อ้าว เอาก็คราฟแล้วเนี่ย เออ ลองยิงธนูหน่อยสิ มันแม่นแล้วแค่ไหนกัน ยิงยังไง
ยิงเงี้ย
เอือ
ทำไมไม่ยิงหัว
โอ้ย ธนูแตก เอา เอาเข้าเท้า
ตายแล้ว
โอ้ย พี่แอร์ยิง พี่แอร์คิวได้ว่ะ เออ แล้ว แล้วมันเอาลูกธนูยังไงออฟ
ไม่รู้มันเอาไม่ได้มั้ง
ลูกธนูเก็บได้ดิ โอ้โห ไม่น่ายิงเล็บเท้าเขาเลย ไป
เอา
เอ้า เปิดยังไงอะ อ๋อ ต้องทุบ อุ้ย
ทุบเหล็ก
ใครนอนอยู่อ่ะ
ศพเฉย
ขอ ขอยิงธนู อ้าว มันยังไม่ตายอ่ะ
ๆนี่
มันยังไม่ตาย
ตายแล้ว
เห็นไหม นี่เก็บ
ตีหัวไป
เออ มันทำไมมึนจังเลยตัวนี้ พยาบาลไม่ปลื้ม อ้าว เล็งหัวจะโดนไหล แน่
อะไรคือในโถส้วมมีกระดาษสี่พัน
ฮะ สี่พันเลยเหรอ
สี่อัน
งั้นพี่แอร์ก็ดูอาหารกันแล้วกัน เนี่ย ออฟจะเอาธนูก็เอาไป พี่แอร์ไม่ใช้ธนูหรอก โอ้โห พี่แอร์ไม่เหมาะกับสายธนูเลยจริงๆเลย อืม ผงกาแฟไม่เอาอ่ะ อิ่ว เนื้อเน่า เนื้อเน่าไว้ทำอันนั้นได้เนี่ย
ปลูกผัก
เออ ปลูกผักแปลง
อือข้างหลังนี้มีตั้งเยอะ
ใครร้องอ่ะ อุ้ย โอ้ย พี่แอร์ทำไมโดนล่ะ ให้ตายเถอะ โดนตีทีเดียวถึงกับอับ
<laughs>
ระวังผีโดดลงมาจากหลังคานะ
หลังคาไหนอีก
ก็มันชอบอยู่ตามผนังหลังคาก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกัน อืม ชาโค อิ่ว เนื้อเน่า เยอะแยะอะไรนักหนาเนี่ย น้ำเน่า เอาไปด้วยกันแล้วกัน ได้เลย
กระป๋องทูน่า
อย่าขึ้นไปดูข้างบนแล้วกัน เหมือนข้างล่างพี่เองคนไม่เสร็จนะด้านหน้า
อือฮึ
ออฟลองดูดิ อุ้ย ข้างบนเต็มเลยออฟ มาเลยมาเลยจุกจุก
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ยโอ้ยข้างบนพี่แอร์ลุม โดนสามรุมหนึ่งนะครับอือ พี่บึกนี่ก่อนเลยพี่บึกนี่ก่อนเลย ตึมไปเลยหนึ่งคน
เกิดอะไรขึ้น
มาข้างบนเนี่ย เอ็กซ์ พี เต็มอัพ ตึมโอ้โหถึงกระดับของ มาเร็วเร็วเร็วตัวสุดท้ายแล้ว อ่ะ <laughs> บอกว่าโอ้ยลื่นอะ น่าเรียบร้อย โอ้ย <laughs> เจ๊คนนี้ดับกระสุนอย่างเดียวสุดยอดคุ้มจริงๆเลยพี่ได้ค้อนด้วยออฟ ค้อนแล้วก็ยาพาราเซตามอล จากผีซอมบี้
ยาพาราไหน
ยาพาราเซตามอลนะแก้ปวด
ไหน
ได้เกาะด้วย
พี่แออยู่ไหนฮึ
พี่อยู่ข้างบนไงพี่ขึ้นบันไดมาเมื่อกี้ที่บอก
อือฮึ
อ่าถ้าออฟขาหักบอกนะ จะบอกว่าพี่แอร์มีที่ดามขานี่เต็มเลยอะ แบบพร้อมแขนขาหัก อืม ดินเหนียวเก็บมาทำไมฮะ ถ้าเผื่อมันมีประโยชน์ เขาทำอะไรอะ
ไม่รู้อยู่ดีๆประตูมันก็เปิดแล้วมันก็แค่มาล็อกเหมือนเดิม
What เฮ้ย
อืม
อ๋อพี่เจอขวาน นี่แหละสิ่งที่ ใฝ่ฝันกระบองนี่ทิ้งไปเลยธนูนี่ทิ้งไปเลยออฟเอาลูกธนูมาอยู่กับพี่แอร์
เอา
จะให้พี่แอร์ลงไปเอาให้หรือว่าออฟจะเอาเอง
เดี๋ยวงอบขึ้นมามั้ง
ไม่มีอะไรละ อุ้ยตกใจหมด
<laughs>
โอ้ยเอาธนูไปนี่อยู่ข้างหลัง ไม่มีอะไรมีแต่กระสุนปืนข้างบนนี้ กระสุนปืนแล้วก็ถังน้ำมันแค่นั้น
อืม อืม
อัพเวลก่อน เราต้องอัพ นี่แบก แล้วก็เป็นสายแบกเป็นสายแบกก็ต้องแบก อ่ะได้แบกอีกทีนึง อ่าเอาแบกให้เต็มที่ ตอนนี้ก็สามารถแบกของได้เกือบเต็มแล้ว โอ้ลงยังไง ข้างล่างนี้อัพดูหมดแล้วใช่ป่ะ
อือฮึ
โอเค เราไม่อยากจะพลาดอะไรไปทั้งนั้น ขี้เกียจมาหลายรอบ แน่ ของดีไว้ขาย คุณลุง trader เอาเอาไปไหนอะ
อยู่ข้างนอกแล้ว
ดูอะไรอยู่อะ
ดูของข้างนอกอยู่
อืมขวานเหล็กนี้ทุบได้ตั้งทีละสิบเอ็ดนะ อ้าวเหนื่อย เฮ้ยเลือดเบี้ยเหลือเก้าห้า เพราะว่าเบี้ยโดนไอ้ ผี งับ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้มีกระเป๋าตามทางด้วย
อืม
อีขยะ แต่ก็เก็บ
ทำไมถือถังน้ำเหมือนกัน
มีแต่ดิน อืม โห กระป๋องกินถั่วให้เต็มอิ่ม เฮ้ย บนรถค้นได้นี่
อืม
เฮ้อขยะ เอ่อ ขนนกถ้าออฟจะเอาก็เอานะ พี่จะวางทิ้งไว้อยู่
ไหน
อยู่บนรถอะเห็นไหม ไม่รู้หายยัง หินเก้าสิบสอง
ไหนบนรถ
เนี่ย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 ตรงถุงวางอยู่หน้ารถเนี่ย อยู่ตรงพี่แอร์เนี่ย
อือฮึ
ฉันได้ยินเสียงฝีก้าวนะ เอ้า กระโดดย้องหนีไปไหนละ เหมือนรู้อะ โอ้ ผมไม่ยุ่งก็ได้ครับ หนีไปแล้ว ออฟธนู จัดไปเลย ตัวนี้ ไป
ธนูไหน
ออฟ เอาธนูยิงตัวนั้นเลย มันเดินเออเอออยู่
ไหน
นู่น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  พี่พนักงานออฟฟิศคนนั้น หยึง กระโดดดึง
ดึง
ไป ไป พี่รอระยะประชิด ออฟยิงระยะไกลไปเลย ยิง เออ ไอ้ลูกธนูมัน
พิว
มันย้อยแล้วมันก็เอียงด้วยนะ ยังไม่ตาย
อืม
นี่เขาฟาดเอาจนได้วะ เอาตกใจเงาตัวเอง ไป นี่รังนก มีขนนกอยู่นี่ ไข่เก็บเอง เรียบร้อย เหมือนจะเป็นคนดี ไปรับภารกิจ trader ได้ เอ็กซ์ พี เร็วดี อ่ะขนนก
อืม
คือออฟจะเอาขนนกไว้ทำลูกธนูใช่ป่ะ
อืม
มีหินเยอะป่ะ
มีอยู่
อุ้ย ตกใจ เฮ้ย พี่ เอ็ม ซี เอ็ม ซี จาก จีทีเอ
เอ็มซี อะไร
ออฟธนูยิงเลย คนนี้เขาอึด อู้อู้อู้หล่นมาใส่ซะน่ากลัว
ตายแล้วทำไมมันยังเดินต่อ
เขาเรียกว่า แอนิเมชันในการตาย ไม่ต้องแบบอ๋อขนนกอีกสิบเอ็ดขนเอาไป เราไปที่ trader เลยไหมน้องออฟตอนนี้หกโมงเย็นแล้วต้องหาที่อยู่ชั่วคราวก่อน อยู่ไหน
จะไปหาที่ไหน
ไม่รู้สิ โอ้ trader อยู่อีกฝั่งนึงนู่น เออค่ายลูกเสือที่พี่บอกไงตรงนั้นป่ะ
ไหน
ยังยัง ยังไม่ถึง มันเป็นค่ายลูกเสือที่อยู่ตรงไหนนะเหมือนเห็นแวบๆเดี๋ยวเมื่อกี้เห็น เอออ๋อมันคือหัวไก่ เอาว่าธนูยิงไก่ได้ปะ
ยิงได้แต่มันไม่ค่อยแม่น
อ๋อต้องอัพธนูซะละล่ะ ไป
อืม
ออฟตัวหนักเหรอ
หนักอยู่
มาช่วยแบก ได้อีกสามชิ้น เอ้า แล้วพี่จะครับ แคมป์ไฟมาทำไมเนี่ย
ห
โอ้โหเอาแบตเตอรี่มาจากไหนอะหกเลยอะ
ไปทุบรถมา
อ่าได้อีกอันหนึ่ง
อืม
ยิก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 อ่าเดินกลับเข้าไปในบ้านดีกว่า ไอรอนได้อีกได้อีก วิ่งได้ยัง
ยัง
ฮะ
อืม
ออฟแบกอยู่เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ย
อ่าได้อีกอันนั้นพี่ก็เก็บมาเหมือนกัน อ้าว
อืม
มันได้แค่ช่องละห้าชิ้น
เนี่ย
อ่า ได้ได้ พี่เอาของวางไว้ที่ช่องมือพี่ก็จะว่างอีก
อืม
อ่า ปึ๊บอ่ะ วางออฟวิ่งได้ยัง พี่อัพแบกมา
เออวิ่งได้อยู่
วิ่งวิ่งปกติแล้วใช่ป่ะ ไป เพราะเราต้อง หรือเราจะว่ายน้ำข้ามไปเดี๋ยว แต่ตัวเราจะเปียก
ข้ามไปแล้วจะข้ามไปอยู่ไหน
ตัวเราจะเปียกอะดิ หรือว่าจะลัดเลาะไป
ไม่รู้
เอาไง
แล้วบ้านนั้นคืออะไร
ไหน
บ้านนั้น
บ้านแคมป์ตรงนั้นเหรอ
อืม
งั้นลัดเลาะไปแล้วกันก็ได้หาบ้านด้วยเพราะว่ามันเริ่มกลางคืนแล้ว อุ้ยตกใจหมด อืม น้องคันยุกยิกคันยุกยิกคันยุกยิก คันยุกยิกยิงมันยิงมัน ยิงยิง
ยิงไม่ออก
ยิง อืมเกือบไม่ทัน trader ปิดได้ยังอย่าเพิ่งปิดนะ สองทุ่มครึ่งแล้ว Talk to Trader ปิดประตูได้เด้อเดี๋ยวผีเดินเข้ามาตีเรา ก่อนจะทอล์กเราก็ต้องค้นบ้านลุงก่อน ลุงมีอะไรให้ปล้นบ้าง มา มาปล้น มาปล้น เอ้ยย่ะ เงินสิบแปดดอล โอ้ย ดิน เพื่อเห็นผีเดินอยู่ข้างนอกด้วย วิตามินนี่มันช่วยอะไรอะน้องออฟรู้ปะ
วิตามินก็ไว้กิน
<laughs> ตอบง่ายเนาะ มัน
อืม
มันช่วยอะไรอะ เนี่ย อยากได้บ้านต้นไม้แบบลุงอะ ขอซื้อต่อ
ซื้อต่อ
ยี่ แก้วน้ำ
Hi.
เอาลุง ลุงจะให้ทำไมให้ตกใจ เชลเตอร์ลุงมีอะไรให้ขโมยบ้าง อ่า ดูเชลเตอร์แล้วก็ดูนี่ แผงข้างหลังต่อ
Oh, my apologies.
เออ ออฟ พี่แอร์ขโมยชุดเกราะลุงมา เอาไป
อะไรคือขโมยชุดเกราะลุงเหรอ
Thanks anyways.
เออ ก็แผงด้านหลัง
You be careful out there.
ลุงไงมันมีชุดเกราะอยู่นี่ เอาไป
ขโมยได้เลยเลย
เออ พี่แอร์ก็ค้นเลยแต่มาค้นถึง ขายแผงแอร์หมดเลยแล้วกัน เรายังไม่ได้ใช้งานมัน อ่า แล้วก็ ปึ๊บ อะไรที่ขายได้ อะไรที่เรายังไม่จำเป็นต้องใช้งานเราขายทิ้งไปก่อน เช่น อันนี้ขายได้เจ็ดสิบบาท ขายทิ้งไปก่อน ได้เงินติดตัวมาสามร้อย อันนี้ขายได้แปดสิบแปด ขายทิ้งไปก่อน
จ็อบเฟรชนี่คืออะไรฮึ
มันจะมีจ็อบแบบเคลียร์ซอมบี้หาของกับขุดดิน
อ๋อ
อืม พี่อาจำไม่ได้อะว่าเป็นอันไหน ลุง มี
Can you help me with my problem?
มีอะไรให้ซื้อไหมอ่ะ อืม
Great.
เอา
I look forward to seeing you again.
ลุงจะไล่เราออกแล้ว
อืม
ลุงบอกว่าเร็วๆ จะไล่แล้ว <laughs> เฮ้ย ขวานราคาสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบด้วย มีสี่ร้อยยี่สิบสาม ออฟเอาเปล่า เดี๋ยวซื้อให้
ขวานเลเวลอะไร
ขวานเวลหนึ่ง คุ้มไหม ขวานเหล็ก
คือแมว
Thank you, Survivor. Check back soon. I get new merchandise daily.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปนะ ลุงเดี๋ยว
Oh, my apologies. Check back again and I may have what you're looking for.
จ็อบจ็อบ เออเฟรดอะไรนี้น่าจะขุด ขุดสมบัติ เออ
I've got a job for some. Thank you.
ไป
I bet you wouldn't do this for just anyone in the wasteland.
พี่ รับ quest ลุงละ อ้ว โดนเด้งดึงออกมา ออฟโดนเด้งไปทางไหนเพียเจอกวาง ออฟเห็นไหมยิงมันเลย
ไหน
อยู่บนยอดเขา
งับอยู่
ทางออฟน่ะ
เฮียอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
อีกวางโดดดึงดึง อาหารของเราอาหารของเรา
วางนั้นน่ะนะ
เออเฮ้ยมัน โหยอะไรคือยิงกวางด้วยลูกซองแล้วกวางไม่โดนเลยสักเม็ด
อืม
ไอ้กวางบ้า มาให้ยิงตูดซะดีๆอ้าวติดติด ติด โอ้ยช่างมันไม่เอาก็ได้ออฟไปไหนละ อ้าวนั่นไม่ใช่ออฟ
อยู่ข้างหลัง
เราไปอยู่ที่ไหนดีออฟมันมืดแล้ว
ไม่รู้ คงมีที่เดียวแล้วล่ะ
ตรงไหน พี่แอร์ยิงปืนเรียกผีอะ
บ้านใกล้
ไป บ้านใกล้ๆนี้ก็ผีเยอะเด้อ
ๆเข้าไปก็ต้องเคลียร์ผีอีก
เออแล้วตอนคืนด้วยผีเริ่มวิ่ง ไปไปอุ้ยด้านหลังมีหมาป่า หมาป่านี่น่ากลัวกว่าผีบอกเลย พี่ขอชั้นบนแล้วกัน
อืม
เฮ้ยออฟเราขึ้นหลังคาตรงนี้ได้ ตึ๊ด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 
อืมวัด ขึ้นยังไง
วิ่งขึ้นมา โอ้ไหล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 เฮ้ยซอมบี้ตื่นแล้วซอมบี้ตื่น เห็นไหมมันทุบบ้านกันอยู่เดี๋ยวรอให้ซอมบี้ออกมาแล้วเราค่อยยิงทีเดียว ขึ้นไปยืนบนยอดน่ะเออ ออฟไม่มีอาวุธอะไรที่ดีกว่ากระบองนั้นเลยเหรอ
ไม่
เออเดี๋ยวดูก่อนว่าพี่แอร์สามารถคราฟปืนได้ไหมออฟดูข้างๆด้วยนะว่าผีขึ้นมาตอนไหน
ผีมันจะขึ้นตรงไหน
เฮ้ยพี่แอร์คราฟปืนกลได้แล้วงั้นคราฟเลยแล้วกัน
เอาปืนกลอะไร
ยังไงปืนกลประดิษฐ์เอง นะ อ่ะออฟเอา ออฟจะปืนกลหรือเอาลูกซองปืนกลมีแค่สิบสี่นัดอะ
เอาลูกซอง
แหมเอาลูกซองว่ะ อ่ะระวังไหลนะ ลงไปแล้ว กิ้งลงไปแล้ว เยี่ยม
<laughs> แล้วจะให้ทำไงให้มันระวังไหล
เดินลงไปเอาสิ ได้ยัง
เก็บเหล้า
อ่ะ เอากระสุนไป หกสิบนัด จัดไปเต็ม
อืม
ๆ รีโหลดด้วย อ่ะ
บอแบ
มีเดี๋ยวเดินมาแล้ว เอาไม่ใช่ลูกซองเหรอ เอายัง เอายัง ประตูจะพังแล้ว
อือฮึ
โอ้ สามนัด
ได้
เยี่ยมไปเลย
ไปเข้าไป
นัดสุดท้าย
ทำอะไร
ทำลายไม่ให้มันเดินขึ้นมาได้ เรียบร้อย เยี่ยมไปเลย อ่ะ มันเป็นคอสโบ มีกระสุนคอสโบอยู่ในกล่องนั้น ออฟน่าจะใช้ธนูได้นะ
มันก็ทำลายบันไดเราเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเราก็สร้างบันไดไม่ได้อีก
อ้าว ออฟมาเอาหนังสือตรงนี้แล้วเหรอ
มาเอาแล้ว
เฮ้ย มันพยายามจะทำลายบ้านเรา เฮ้ย เฮ้ย วันนี้วันที่หนึ่งนี้เราอยู่กันอย่างแบบ ดีมากเลย ออฟยิงมันถึงปะ กระสุนเบียร์หมดแล้วนะสุดท้าย
ไม่รู้เล็งอยู่
อืม
<laughs> ยิงจนพื้นทะลุ
เยี่ยม
เฮ้
เอ้ยอย่าโดนดึง อ่า อ่า พี่ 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 มาสิ มาสิ โอ้โห มันยิงไม่ได้อะ มันเดินไปเดินมา เอา เอามันลงไปข้างใต้ละ อ๋อมันมาจากข้างล่างบ้าน
อืม
เยี่ยมไปเลยปะล่ะ นัดสุดท้ายว่าวอีก ขอดูอาวุธหน่อยนะ
เย่ตายแล้ว
อืม เอาตอนนี้กระสุนมีแต่กับน้องออฟอะ เออ พี่อะคราฟปืนสั้นได้หรือเปล่า คราฟให้หมด คราฟอะไรได้เอาให้หมด ปืนสั้นก็ทำได้ รออะไรล่ะก็เอาเลยสิ นี่ เออ ทำอะไรได้เอาให้หมดครับ กระสุนปืนสั้นมีสิบเจ็ดนัด คือไม่มีความแบบใช้อย่างประหยัด รีโหลดอื้อหยอ เฮ้ยหยอ โง่หน่อยไหม อ้าว กำลังจะยิงเลย
อืม
โถ่เอ้ย ลงไปบุกเลยไหม แต่ถ้าลงไปเราจะขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวขอสร้างบล็อกแป๊บหนึ่ง เอ่อ ปืนเราเก็บไว้ในนี้ก่อนก็แล้วกันนะ เพราะว่า อ่า
อือฮึ
ของเดี๋ยวพี่จะเก็บไว้ในกล่องนี้ก่อน ของที่ไม่ได้ใช้ เฮ้ย ไม้เอามาเก็บไว้กับตัวเอง
ซอมบี้มันอยู่ไหนฮึมีอยู่ชั้นล่างแล้วเนี่ย
เอ้า ออฟ นี่เราขึ้นวันที่สองแล้วอะ ป่ะ เราลง
ไม่
เราลงไปเช็คกันเลยไหม หรือว่าวันนี้เราจะเอาแค่นี้ก่อน วันนี้เราได้สาระอะไรบ้างออฟ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีเลย เฮ้ย เราไปบุกคาเฟ่มา บุกคาเฟ่มา งั้นเดี๋ยวก่อนปิดคลิปเราเคลียร์บ้านหลังนี้ให้เสร็จให้มันเป็นบ้านเราไปก่อนก็แล้วกันนะ นี่ ใช้ขวานจาม หืม เหมือนจะมาพังบ้าน
<laughs>
เอาซะรูทะลุลงไปข้างล่าง
นัดละช่อง <laughs> บ้านก็จะโหลไปช่องช่องหนึ่ง
แล้วก็ต้องมาปิดรู อืม นี่เฝ้าน้ำเน่าเหรอนี่ กับถุงเลือด กระเป๋าใบน้อยนี้มีตังค์ปะโถเอ้ย ผีห่วงตังค์ เดี๋ยวเราอยู่ชั้นบนแล้วนะ ชั้นล่างนี่ปล่อยให้ผีมาเดินขึ้นมา ไม่ไม่ก็ปิดตายไปเลย
อืม
แล้วเดี๋ยวทำทางขึ้นชั้นใหม่ อืม ไป กล่องอันนี้เป็นกล่องเก็บของพี่แอร์เลยละกัน มี โอเค ของก็มีประมาณเท่านี้ เอาใครมาเปิดประตู เปิดเปิดปิดปิดอยู่ โอ้โห ออฟ
รับรูทอยู่
ฮะ <laughs> อ่า เอ้ย อี พี นี้ไว้แค่นี้ก่อน เดย์หนึ่งของเรานะ ช่างเป็นวันที่ว้าวุ่นของสองพี่น้องเหลือเกิน